ฝน ผมกลับมาแล้ว ที่ฝนไม่อยู่อะเนี่ย นี่ก็4 ทุ่มกว่าแล้วฝนออกไปไหนเนี่ย ฝน คุณอยู่ที่ไหนน่ะ อะไรนะ ผมไม่ได้ยินเลยเสียงเพลงอะดังมาก นี่คุณออกไปเที่ยวเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าววางสายทำไมเนี่ยโอ้ ไม่รับสายอีก โอ้โห ไม่เก็บอะไรเลยอยู่บ้าน
อืม
พ่อกินข้าว
ไม่หิวอ่ะ
ไม่หิวก็ต้องกินจะได้กินยา
ป่านนี้ลูกจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ กี่ปีแล้วเนี่ย โบ๊ทไม่ได้กลับมาบ้านเลย
พ่อ
พ่อจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้ แม่
พูดเป็นลางเลยนะกินสักคำสองคำก็แล้วกันนะเอามาฉันป้อนให้ จะได้กินยาน่ะ
พอแล้ว อยากจะเห็นหน้าลูกสักครั้งหนึ่งก่อนตายไหมเนี่ย
กินน้ำสักหน่อยนะพ่อ
แม่ไปเหอะ พ่อเหนื่อย พ่อขอนอนก่อนนะ
โบ๊ทรับสิลูก
โอ๊ยปวดหัว โอ๊ย
ทำไมคุณเมามาแบบนี้อะฝน นี่คุณไปเที่ยวมาจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เออก็ไปกินมา นี่อย่าทำตัวเป็นตะแก่ขี้บ่นหน่อยได้ปะ เป็นถึงระดับผู้จัดการขี้บ่นแบบเนี้ยนะ ระวังเหอะลูกน้องอ่ะจะเกลียดเอา ไอ้สาระ
กินบุหรี่ ทำไมกินบุหรี่หึงแบบนี้อ่ะสูบบุหรี่มาด้วยเหรอฝน
โอ๊ย ก็เราจะทำไม ไปเที่ยวมันก็ต้องมีบ้างปะ พูดมากน่าเบื่อ
พี่ฝน คืนนี้พี่เซ็กซี่จริง ๆ ผมชักจะติดใจพี่แล้ว พรุ่งนี้ออกมาเจอผมอีกได้ไหม ที่โรงแรมเดิมนะพี่
นี่จะบ้าเหรอ นี่คุณทำอะไรอ่ะ
ไอ้คนชื่ออาร์ตมันเป็นใคร คุณไม่เที่ยวกับมันมาใช่ไหมฝน พรุ่งนี้ มันนัดที่โรงแรมเดิม หมายความว่าไงฝน คุณไปเจอมันมากี่ครั้งแล้ว
โอ๊ย ก็เพื่อนไง นี่ติดถามมากเลยไหมน่ารำคาญคนเมากลับมาถามโน่นถามนี่อยู่ได้ นี่แล้วที่หลังนะอย่ามายุ่งกับโทรศัพท์ของฝนอีก ไม่มีมารยาท
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกใช่ไหมฝน
เงียบๆได้ไหมรำคาญคนจะนอน
คุณทำกับผมครั้งแล้วครั้งเล่า คุณทำได้ไง ผมไม่ดีพอสำหรับคุณใช่ไหม แม่นี่ แม่
โบ๊ทโบ๊ทเหรอลูก
นี่มันตี 2แล้วนะแม่ แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ
โบ๊ท เมื่อไหร่ลูกจะกลับมาเยี่ยมบ้านบ้างล่ะลูก
เอาไว้คุยกันพรุ่งนี้ได้ไหมแม่วันนี้ผมมีเรื่องกับฝนน่ะ ตอนนี้ชีวิตผมวุ่นวายจริงๆแม่ผมเครียดจริงๆครับ แค่นี้ก่อนนะครับแม่ แม่ โบ๊ทจะกลับไปเยี่ยมบ้านนะ ผมเคลียร์งานเสร็จเนี่ยจะรีบกลับไปเย็นนี้เลยนะแม่ รอโบ๊ทนะแม่
โอ๊ย โอ๊ย
แม่
โบ๊ท นี่โบ๊ทจริงๆเหรอลูกโอ้ยแม่ดีใจจังเลยเหรอโบ๊ทเอ้ย
ไม่ต้องทำแล้วแม่เดี๋ยวผมทำเองแม่นั่งพักก่อน
จ้า
แม่พัก
จ้า อืม โอ้ย
เอากิน เร็ว
พ่อเองน่ะเขาป่วยมานานแล้ว เขาไม่ให้แม่บอกเอง
พ่อป่วยเป็นอะไรอะแม่
เป็นมะเร็งลำไส้หมอบอกว่าระยะที่3อ่ะโบ๊ทเอ้ย
พ่อจ๋า
โบ๊ทเดี๋ยวลูก
ทำไมพ่อไม่บอกผม ว่าพ่อป่วยหนักขนาดนี้
พ่อ ไม่อยากให้แกเป็นห่วง ตอนนี้มายังไงเนี่ย ใครโทรแม่โทรไปใช่ไหม ไม่น่าเลย มันไม่ทำอย่างนี้ แล้วเรื่องงานของลูกเป็นไงบ้างลูก
พ่อ ไม่เป็นไร อย่าพูดเยอะเลยพ่อ พ่อพักผ่อนเถอะครับ
ไม่ได้ งานนี่ก็ต้องรับผิดชอบ กลับไปทำงานเถอะลูก นะ พอได้เห็นหน้าลูกแค่นี้พ่อก็ชื่นใจแล้ว ขอบใจ มากนะลูกบอส ที่มาเยี่ยมพ่อ
ครับพ่อ ผมจะรีบกลับไป ถ้าผมจะไปลาออกนะพ่อ
อะไรนะทำไมล่ะลูก ลูกเป็นถึงผู้จัดการเงินเดือนก็เยอะมากมายแล้วจะลาออกทำไม
ก็เพราะแม่นั่นแหละโทรเรียกลูกมา
อย่าไปโทษแม่เลยพ่อ ถ้าแม่ไม่โทรมาเนี่ย ผมก็คงคิดไม่ได้ ผมทำงานอยู่ที่โน่นน่ะ เจริญในหน้าที่การงานก็จริง แต่ผมไม่มีความสุขเลย ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนภาพมายา
โธ่ลูก
แม้แต่แฟนของผมอ่ะ ก็ยังไปมีคนอื่น แถมเงินที่ผมหามาได้เนี่ย ไปเลี้ยงผู้ชายอีกคนอีก แล้วแบบนี้ ผมจะทำงานดีๆ เงินดีๆไปเพื่ออะไรอะแม่
โธ่ลูกเอ้ย แม่
พ่อจ๋า แม่จ๋า อยู่เป็นมิ่งขวัญของลูกไปนานๆนะจ๊ะ และเป็นกำลังใจให้ลูกด้วย
โทษลูก พ่อขอโทษ ที่ทำร้ายอนาคตลูก
ไม่จริงจ้ะพ่อ พ่อต่างหากเนี่ยที่ให้โอกาสผมได้สร้างกุศลครั้งใหญ่ ชีวิตของผมต่อไปนี้ จะยิ่งเจริญรุ่งเรือง เพราะผมเนี่ย จะได้ดูแลพ่อแม่ ที่เป็นพระอรหันต์ของผมไงล่ะครับ
โอ้ยลูกเอ้ย